ดอกใหญ่มากเลย
อ่ะเดี๋ยวก่อนจะทำความรู้จักดอกกุหลาบเดี๋ยวทำความรู้จักเจ้าของสวนก่อน
ครับ
คุณป้าชื่ออะไรครับผม
สมควรห้วยหงทอง
ครับ
อยู่บ้านเลขที่ 4 หมู่ 3 ตำบลห้วยฝาง อำเภอกำแพงแสน
ครับผม
จังหวัดนครปฐมค่ะ
อ่า
อ๋อ โอเคครับ
ก้านเนี่ยมันจะสั้น
สั้น
แล้วพอฉีดไร่เทพเพิ่งจะฉีดมาได้เมื่อต้นปีนี้เองก็เพิ่งจะได้รับมา
ครับ ครับ
พอมาฉีดแล้วก้านจะยาวจะสวย
ก้านยาวมันดียังไงฮะ
ดีเพราะว่าเพราะสั้นแล้วมันไม่ดอกไม่สวยไง
อ๋
อ๋
เขาต้องการก้าน
อ
อ
ยาวพอฉีดแล้ว
ต้องการก้านยาว
ก้านยาวแล้วก็
ก้านยาวนี้ไม่ใช่ทุเรียนเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เห็นชัดๆว่าเป็นกุหลาบ
อันนี้นะ เดี๋ยวก็ต้องไปคัด อันนี้เป็นบานนะคะบาน
ครับบาน
บานเป็นตูม
อันนี้เป็นตูม
อันไหนที่
อ๋อ
สองไซส์คัดสองไซส์
จะได้ราคาดีกว่ากัน อ๋อ
ครับสองอ๋อจะมีแบบตูมกับแบบบานแล้วต่างกันยังไงฮะราคาเหรอครับ
ใช่ใช่ ราคาก็ตอนนี้ราคาร้อยละ
ร้อยละ 70 หู
ครับ
70ถ้าบานก็จะ 160 ถูกกว่ากัน10
ดอกแพงจังเลย อ๋อ
บาท
อ๋อก็คือ
อ๋อ
ไป100 ดอกอ่ะ
แบบนี้เดี๋ยวหยิบให้ดู แบบนี้100 ดอก60 บาทแต่ถ้าตูมแบบนี้100 ดอก70 บาท
อ๋อ อันนี้มันเป็นกุหลาบ
หักไม่หักหกฮะ
พันธุ์อะไรเหรอครับผม
เนี่ยเอาว่าเขาเรียกพันพวงอ่ะแบบกุหลาบพวง
กุหลาบพวง
เนี่ยถ้าจะเป็นหน่ออย่างเงี้ยเพราะถ้าแตกหน่อแดงๆมันก็จะเป็นช่อเลย
อ๋อ
อันนี้คือเป็นดอกที่เก็บผลผลิตได้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ดอก อย่าเก็บได้หมดเลยแต่มันต้องให้บานก่อนนะ
โหช่อเดียวกี่ดอกเนี่ย
กี่ดอกอ่ะหนูนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17
10 กว่าดอกอ่ะ
วู้
18 19 20
20 ดอกดอกละ7
ดอกเยอะมากเขาจะบานอยู่ทุกวันถ้าสายแล้วถ้ามันสายเรียบร้อยแล้วมันจะบานเร็ว
ครับ คุณป้าเด็ดเสร็จแล้วเนี่ยมีคนมารับหรือว่ายังไงอะครับไป
ต้องระวังนะฮะ
แล้วเดี๋ยวก็ไปนับที่บ้านต้องไปคัดที่บ้าน
ขายที่ไหนล่ะครับ อ๋อไปการแยกบานกับตูม
แยก บานกระตูมแล้วเมื่อก่อนเนี้ยไม่ได้ใช้ไร่เทพนะ
เช้าเช้า ครับ
เป็น
ดิน
ก่อน
ยังไงครับ
เนี่ยมัน
หน้านี้
ดินมันก็มันไม่ซุยอ่ะดินมันเหนียวอ่ะที่นี่เป็นดินเหนียวแต่ตรงนี้มานี่ตรงนี้ดินดีแล้วเนี่ยมา
ครับ
เออมันทำไมมันแตกได้
เนี่ย
ดินมันร่วนซุยเนาะ
เนี่ยมันแตกเลย
ดินมันแตก
หู
ป้าคุยให้ดูหน่อย
เมื่อก่อนนี้นะเมื่อก่อนมันไม่ได้ใช้นะดินมันจะเหนียวมากเลย ที่เป็นดินเหนียวอ่ะเป็นที่นาอ่ะ
ระวังหนามนะฮะ อ๋อเมื่อก่อนทำนา
อ๋อ
ทำนา
แต่ตอนนี้มันร่วนนะฮะเนี่ยบีบแตกเลยเนี่ย
นี่เพิ่งว่า แตกเลยธรรมดาเป็นก้อนเดินลื่นลื่นเลยอ่ะถึงว่าพอใช้ไร่เทพนี่เขาดินเขาล้วนเยอะเพราะว่าเพี้ยเนี่ยกุหลาบเนี่ยเพี้ยไฟเนี่ย
อ๋อ
อันตรายมากพอฉีดไร่เทพเนี่ยไม่มีเลย
อืม ไม่มีเพี้ยไฟ
ไม่มีเพี้ยไฟเพี้ยไฟเนี่ยพอเกาะแล้วนะข้อตรงนี้ไอ้ขั้วเนี่ยมันจะดำไปเลย
ไม่มี
ครับ
ใช้ไม่ได้เลย
อ๋อ
แต่เพี้ยไฟ
ขั้วตรงนี้นะ
ใช่ใช่ตรงนี้เราต้องกลีบมันตรงเนี้ยใต้กลีบมันเนี่ย
อ๋อ ตรงกีบฐานช่อดอกนี่
ตรงขั้วเขาเรียกขั้ว
ก็คือมันจะดำปึ๊ดไปเลย
ดำไปเลยถ้าเพี้ยไฟนะเพี้ยแป้งอย่างสองอย่าง
อ๋อ
ก่อนใช้เป็นยังไงครับ
ก่อนใช้ที่ก่อนใช้นะไม่ดกอย่างนี้การจะสั้นแบบนี้ การอย่างเงี้ยการแค่เนี้ยนะเนี่ยดอกใหญ่กับการแค่นี้ทีนี้พอมาฉีดไร่เทพเนี่ย
การจะสั้น อ่า
มัน
ยาว
ยาวใช่มันยาวจริง
ขนาดนี้เลยนะ คือเมื่อก่อนมันจะสั้นแค่เนี้ยแล้วไอ้พ่อแก่เขาบอกว่า อ้าวทำไมดอกทำไมช่อไอ้ก้านมันสั้นเทละป้า
อ่า
ป้าจะเอาอะไรฉีดแต่ยายืดก็ฉีดไม่ดีหรอกเขาว่างี้ก็เลย
อ่า
ตัดสินใจโทรไร่เทพดีกว่า
ไร่เทพ
อื
เพราะว่าชอบชีวภาพอยู่แล้วไม่ชอบใช้
ม
โอ
เคมี
อ๋
้
ป้าเองนะ
ดีจังเลย
อ
เคมีเนี่ยมันจะทำให้ดินเนี่ยเป็นดาน
ครับ
แล้วก็ รดน้ำก็ไม่ชุ่ม ถ้าเราใช้ชีวภาพมั่งแล้วฉีดยาอย่างเงี้ยคือไร่เทพยอมรับเลยว่าดูดน้ำดี
อืม อืม
เก็บน้ำอยู่เพราะว่าพอฉีดไปเราต้องสาธิตไงต้องเรียนรู้ว่าอันนี้ที่จะดีไหม
ครับ ครับ
หลังใช้รู้สึกว่าดินเนี่ยมันอุ้มน้ำได้ดีขึ้น
อุ้มน้ำไม่ได้เพราะขึ้นน้ำอย่างอันนี้ปั้นน้ำอันนี้นะพอได้พึ่งนี้มาลืนแห้งแล้ว
แห้งแล้ว
พอใช้ไร่เทพมาอยู่ได้ไปอาทิตย์
โอ้
อ๋อ
แต่นี้พอมาฉีดแล้วโอ้ดินร่วนนะ แต่ว่ากุหลาบนี่ถ้าใครปลูกได้นะ มีตังค์ เพราะว่า
โอ้โห
<laughs> เพราะว่าอะไรครับ
<laughs> ทุกวันเนี่ยวันนี้
70%
7,000 อ่ะพันละเราละ70อ่ะ แล้วเรากินทุกวันอ่ะต้องเก็บทุกวันอ่ะ
ไอ้5 ไร่เนี่ยป้าได้กี่พันดอก
ตอนนี้ได้ 8,000
8,000 ดอก
ช่วงถ้าช่วงหน้าฝนนะจะเป็นหมื่น
เป็นหมื่นโอ้นี่เยอะมากนะ
หมื่นดอก
อ่า
แต่คุณป้าบอกว่ามีเท่าไหร่ก็ขายได้ตลอด
ได้ตลอด
ขอ
แล้วเดี๋ยวถ้าเดือนนี้ลอยกระทงด้วย
โอ้โหขึ้นเลย
100 ฟาเลยราคาดอก 100แล้วก็
อ๋อ
ก็
140 150เลยอ่ะ ทั้งช่วงลอยกระทง
100 ดอก150 บาท ป้าบอกเนี่ยคือหมื่นอัพแน่นอน
ใช่ใช่ถ้าหน้าฝนจะชอบแบบนี้เยอะเลยเยอะมากไม่จะไม่มี
อ๋อ
จะแตก
ดอกดูเดียวนี้
ก็คือ
อ๋อ
ไม่ค่อยมี
จะออกมาเป็น
จะแตกเป็นแบบ
จะเป็นช่อ
กลุ่มๆอย่าง
กลุ่มๆไปเยอะ
อย่างนี้หมด
นี้เลย
ไปเลยสุดท้ายนี้คุณป้าอยากจะฝากอะไรกับคนดูที่อาจจะกำลังอยากจะเริ่มต้นปลูกดอกกุหลาบหรือว่าดอกไม้ประดับอื่นๆไหมครับผม
เพราะ อ๋อ ก็เชิญชวนว่าถ้าจะปลูกกุหลาบอ่ะใช้ไร่เทพอ่ะดีแน่นอนดีแน่นอน
แล้วก็นี่คือรายการไร่เทพของดีต้องมีโชว์วันนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับวันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณและสวัสดีนะครับ